สวัสดีค่ะทุกคน Mo Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาถ่ายทำที่สนาม Tiger Tac นะคะ คือสนามสวยมากเลยทุกคน แล้วก็มาพร้อมกับปืนนะคะ Rock Island Armory ที่ร้านปืนสิงห์ทอง Firearm ส่งทดสอบนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือหน้าตาเนี่ยคือเป็น จี ไอ Standard เลย แต่ว่าเป็น Tapered Barrel นะคะ ก็คือตัวลำกล้องเนี่ยเป็นปลายเกลียวแบบนี้ ก็สำหรับตัวปืนนะคะ หน้าตาเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ วัน เลยนะคะ ตั้งแต่ศูนย์หน้าเป็นศูนย์ จี ไอ Standard นะคะ ทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังเลย แล้วก็ Serration ก็จะมีแค่ด้านหลังอย่างเดียวพร้อมกับตา Rock Island นะคะ ผิวก็เป็นการทำสี Parkerized สไตล์ Rock Island สำหรับกระบอกนี้นะคะ ปกติเนี่ยความยาวลำกล้องก็อยู่ที่ ห้า นิ้ว แต่ว่าพอมีปลายเกลียวเพิ่มออกมาตรงนี้ก็จะเพิ่มอีกประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ตรงส่วนนี้ก็มีข้อดีนะคะ แน่นอนเขาทำปลายเกลียวมาเนี่ยก็ในเมืองไทยก็สามารถติดพวก compensator ได้ แต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็เอาติดพวก suppressor นะคะ ปลอกเก็บเสียง ซึ่งในเมืองไทยก็อย่าหาทำนะคะ ผิดกฎหมาย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังช่วยเพิ่มในส่วนของน้ำหนักด้านหน้านะคะ ช่วยรับแรง recoil ทำให้ recoil ต่ำผมว่ามันก็นิดนึงแหละทุกคนนะคะ แล้วก็ในส่วนของความเร็วลูกเนี่ย ก็คิดว่าความเร็วลูกก็จะเพิ่มขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไร ก็นิดนึง โดยภาพรวมภายนอกนะคะ ก็ลักษณะเนี่ยคือเหมือน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง เนี่ยทั่วไปเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอลองแกะดูด้านในทุกคน ในส่วนของ ramp เนี่ยปกติ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง จะเป็น ramp ติดโครงปืน แต่ว่ากระบอกนี้จะได้ ramp ลำกล้องมา ซึ่งก็ค่อนข้างแปลกใจเพราะว่า ramp ลำกล้องในปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย แทบจะไม่เห็นเลย ซึ่งโมก็ได้ไปหาข้อมูลเรื่อง ramp ลำกล้องในปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มารวมถึงได้สอบถามทางอาจารย์วิทยาไปด้วยว่ามีความเห็นอย่างไรที่ ramp ลำกล้องเนี่ยมาอยู่ในปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แบบทรง standard แบบนี้นะคะซึ่งท่านก็ให้ความแนะนำมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยลูกกระสุนขนาดจุดสี่ห้าเนี่ยก็มีทั้งหัวตัดแล้วก็หัวรูนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อก่อนที่เขาทำ ramp โครงปืนอ่ะ เพราะว่าปืนเนี่ยออกแบบมาพร้อมกับกระสุนหัวบอลขนาดจุดสี่ห้า มันก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของกระสุนเนี่ยถูกส่งเข้าไปในลำกล้อง แต่ว่าปัจจุบันที่ออกแบบมาหัวตัดหัวรูพวกนี้นะคะ เขาก็บอกว่าอาจจะเกิดการติดขัดขึ้นได้นะคะ เขาก็เลยมีการออกแบบลำกล้องเนี่ยก็คือให้เป็นแรมลำกล้องเลย เพื่อที่กระสุนเนี่ยจะถูกส่งเข้าไปในรังเพลิงเนี่ยได้ง่ายขึ้นไม่ติดขัด ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบยิงกันนะคะว่า feeling ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ศูนย์จุดห้า นิ้วเนี่ยมันจะแตกต่างจากรุ่น standard ทั่วไปยังไง แล้วก็จะมีการแนะนำนะคะ แนวทางการแต่งปืน standard แบบนี้ด้วย ทดสอบดู feeling นะคะสำหรับปืนใหม่ก็ใช้ลูก เอฟ เอ็ม เจ เลยนะคะ อันนี้ของ Cerebellot นะคะ มา run ปืนกัน fitting มาแบบ แน่นนะปืนยังแน่นอยู่เลยทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ จากการทดสอบเนี่ย feeling การยิงนะคะ ตั้งแต่ขึ้นลำเลย คือจะบอกว่าอันนี้เป็นนัดแรกที่ยิงของกระบอกนี้เลยนะคะ คือปืนใหม่มากๆเลย ก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ ต้องยิง run ไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ลำกล้องที่เพิ่มมาอีกครึ่งนิ้วนะคะ ส่วนตัวโมก็ยังจับ feeling ความแตกต่างระหว่างปกติเนี่ยไม่ค่อยได้ เดี๋ยวลองให้คุณปิงยิงบ้าง ครั้งนี้นะคะก็จะให้คนที่ยิง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง บ่อยนะคะกวนโมมาทดสอบให้ดูกันนะคะ
ครับก็ใช้ลูก เอฟ เอ็ม เจ ก่อนนะครับ ดูว่าจะจับ feeling ที่มันต่างได้ไหมนะครับ อืม ยังไม่ค่อยต่างนะครับ เดี๋ยวลองลูกอันนี้ลูกซ้อมหัวตัดนะครับ เฮ้ย พอยิง พอยิงลูกซ้อมแล้วรู้สึกนิดนึง จับได้นิดนึงว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเบากว่านิดนึงนะฮะ
อืม
แต่อันนี้ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ ถ้าใครเคยยิงลำกล้องในลักษณะเนี้ยแล้วมีข้อมูลยังไงลองแชร์กันได้นะครับ
ทดสอบยิงกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
คุณปิง ก็เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันขอแนะนำเรื่องของการแต่งก่อน เพราะหลายๆคนเนี่ยก็อยากทราบปืนที่คุณปิงใช้นะคะจริงๆก็เป็น
อ๋อ
จี ไอ Standard เหมือนกันเลยอืม
ใช่ครับ ก็คืออันเนี้ยผมใช้ในการแข่งขันประจำนะครับ รุ่นนี้ก็จะแนะนำวิธีการแต่งคร่าวๆที่ทำให้การยิงเนี่ยดีขึ้นแล้วก็การจับถือปืนเนี่ยจะดีขึ้นพอสมควรเลย
อือฮึ อืม
จุดแรกนะครับก็คือจะเป็นภายในก็คือเปลี่ยนสปริง recoil แล้วก็สปริง main นะครับ ก็จะลดน้ำหนักไกลลงไปได้จากประมาณ หก ปอนด์ ห้าจุดห้า เนี่ยลงไปเหลือประมาณ สี่ ปอนด์นะครับ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนสปริง recoil ก็จะทำให้ช่วยเรื่องการดีดกลับของปืนเบาลงพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัว guide rod ยาวตรงนี้ด้วยนะครับ ครับก็
ของเดิมๆนี่
ก็ตัว guide rod ยาวเนี่ยก็จะช่วยเรื่องการทำให้สไลด์เนี่ยมันวิ่งได้ตรงขึ้น แล้วก็ช่วยจัดระเบียบสปริงนะครับทำให้ปืนมันวิ่งแบบรู้สึก smooth ขึ้น
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ควรเปลี่ยนแล้วก็เป็นการถ่วงน้ำหนักด้านหน้าด้วยนะครับ
อืม
ถ้าของเดิมก็จะเป็น guide rod สั้นแบบนี้นะครับ
ก็สามารถเปลี่ยนได้ในปืนรุ่นนี้เลยนะคะ ก็คือภายในจริงๆก็คือเหมือนกันหมด แตกต่างกันแค่ลำกล้องที่ยาวมาแล้วก็ปลายเกลียว
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวของแหลมอ่า
อ่าแรมใช่ครับ แล้วก็อันนี้กิบตัวนี้ผมเลือกใช้ของ Magpul นะครับ ก็จะทำให้มีลักษณะกิบที่ค่อนข้างบาง แล้วก็หนึบนะครับ จะค่อนข้างหนึบมือพอสมควร แล้วก็ได้มีการใส่เบาะแม็กก็คือใช้เป็นแบบแขวนนะครับ ก็เบาะแม็กก็จะแน่นแน่นปึกเลย
อืม
ก็ประมาณนี้ครับ การแต่งใช้งบประมาณไม่ได้มากครับ ก็อาจจะประมาณอยู่ที่เอาตีว่าไม่ถึง ห้าพัน ละกัน
อืมค่ะ
นะครับ ไม่ถึง ห้าพัน ก็จะได้ปืนที่ feeling ดีขึ้นพอสมควร
ก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ ก็คือใครที่มีแบบ
ใช่ครับ
budget อยู่ในงบประมาณที่ไม่ไม่อยากแต่งปืนแบบเสียงบประมาณสูงมากนะคะก็ลองแต่งแบบคุณปิงดูได้นะคะ
อ่าใช่ครับ
หรือว่าถ้าใครหลายๆคนเนี่ยมีแนวทางการแต่งปืนของตัวเองแบบไหนอยากจะแนะนำนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่นอื่นก็ได้นะคะอืม
อืม นี่จะสังเกตว่าชุดลั่นไกผมไม่ได้ยุ่งนะครับ ก็คือนกสับก็ยังใช้นกเดิม
ค่ะ
ไกก็ใช้ไกเดิมนะครับ แล้วก็พวกเซียพวกอะไรพวกนี้ก็ใช้ของเดิมหมด ก็อาจจะมีการเอามาขัดเลื่อนเล็กน้อยนะครับ ก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อ่ะจริงๆเป็นปืนที่ผมมองว่าแต่งง่ายนะ เพราะว่าของแต่งมันเยอะมาก แล้วก็ระบบมันไม่ได้ซับซ้อนอะไร ช่างหลายๆคนก็เข้าใจระบบดี
อืม
ก็สามารถทำการตกแต่งเซียอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายครับ
ค่ะได้ โอเค เราก็กลับมาที่ปืนเดิมๆกันบ้างนะคะ กระบอกนี้คุณปิงเรามาสรุปกันกับปืนกระบอกนี้นะคะ
อ่าครับ อ่ะก็เอางี้ดีกว่า เอาเป็นว่าถ้าคนที่ไม่ได้ยิง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง บ่อย ผมบอกเลยว่าจับความรู้สึกไม่ได้ว่าต่าง
อืม
ครับ ก็คือจะซื้อกระบอกไหนเนี่ยก็เหมือนกันแต่แต่ถ้าสมมติถ้าชอบความยาวที่เพิ่มขึ้น
อ่า แล้วก็มันแต่งได้พวก
หรือชอบเกลียว
compensator ได้นะคะ ตรงนี้
ครับ
ก็อาจจะมีติดคอมหมูอย่างนี้นะคะคือเพิ่มความเท่ขึ้นนะทุกคน
อ่า ก็ใครถ้าถ้าใครชอบที่จะแต่งอะไรแปลกๆเนี่ยก็มาเลือกตัวนี้ได้ มันก็สามารถติดอุปกรณ์ได้ ซึ่งหาหายากนะครับ ปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่มีปลายเกลียวแบบเนี้ย
อืม
จะมีเคยเห็นก็จะมีคิมเบอร์ ก็ราคามันก็จะไปแบบแสนสามแสนสี่ไปเลยประมาณนี้ครับ
ค่ะ ก็คือแบบเท่ๆนะ ใครแบบมีความใฝ่ฝันอยากเห็นปืนแบบเหมือนในหนังอะไรอย่างนี้นะคะติดปลายเกลียวปืนพกสั้น
ใช่ อืม
ก็เท่ไปเลย
ใช่ครับ ใส่ค้อมหมูใหญ่ๆเนาะ สวย
แล้วก็พี่ที่คุณปิงพูดถึง Kimber เมื่อกี้ ราคาเขาอะก็จะแบบระดับแสน up แน่ๆพวกนี้นะคะ
อ่าครับ
แต่ว่ากระบอกนี้เนี่ยประชาชนหน้าร้านก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันอืม
อืมครับก็พอพอได้อยู่นะครับ
ก็คือทำให้แบบราคาจับต้องได้นะคะ คนทั่วไปนี่คือสามารถเล่นปืนแบบนี้มีปลายเกลียวได้
ก็แต่ก็อยากจะขอย้ำเตือนเรื่องอ่าท่อเก็บเสียงนะครับ ก็อย่าไปพยายามไปหามาใส่กันนะครับ มันผิดกฎหมาย แล้วก็โทษเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ระวังให้ดีนะคะ ตรงนี้อย่าหาทำนะคะทุกคน ขอเสริมเรื่องการยิงเชิงกีฬาบ้างคุณปิงแบบนี้อืม
ครับ ก็ในหลายๆกีฬานะครับ เขาอาจจะมองว่าตัวเนี้ยก้อนตัวเนี้ยเป็นการถ่วงน้ำหนักด้านหน้าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ
แอบโกงขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เรื่องกีฬานี่ผมไม่แน่ใจว่าจะลงใน ไอ ดี พี เอ ได้หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นของ เอช ดี พี น่าจะลงได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถอดตัวนี้ออกได้ ที่จริงอะถ้าถอดออกมันก็เป็นลำที่เสมอกันแล้ว ก็ไม่ได้เป็นการถ่วงน้ำหนักก็ลงได้นะครับ
อืม ค่ะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณร้านปืนสิงห์ทองไฟอาร์มอีกครั้งนะคะ ที่ส่งปืน Rock Island มาให้ Channel Mo ทดสอบกัน
โอเคครับ ขอบคุณครับ